สวัสดียามเช้าครับ ทุกเช้าครับ มาเจอกับ สัตว์ ประจำชาติ ของประเทศไทยครับ ช้าง อากาศดีแล้วครับภูเก็ต มรสุมได้พัดผ่านไปแล้วครับ เอ้า อยู่นี่อาจารย์ฮะ พลายจันทร์อยู่นี่ครับ <coughs> เอ้า จันครับ เอาลูกเอา ป่า ธรรมชาติครับ นั่น คลิปงา หลุดมาลูก นอนได้เลยคืนนะ เมื่อคืนนอนไหน เมื่อคืนลูกนอนไหนฮะนอนข้างล่างเหรอ สบายใจสบายใจ ปรับโอ้สบายใจ กินสบายใจ กินนะ เท่นแก้ว ควานตื่นเช้ามากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาช้างมาปล่อยกินอิ่ม แต่งองค์ทรงเครื่อง รอรับแขกแล้วครับเต็มยศแล้วครับ สาวน้อยนี่ ตอนเช้าพ่อควานต้องไปเอาดูพลายราเชนพลายจันทร์ แล้วก็ พังอิงฟ้าครับ ควานยอมเลี้ยงคนเดียวครับทางควานไม่เข้าเรื่องไม่เข้าราวครับสงสารช้างครับนะครับ คิดผิดคิดถูก คิดใหม่ กับ การที่เอาช้างไปตกระกำลำบากครับ ควาญไม่มีคุณภาพ เจ้าของช้าง ทิ้งๆขว้างๆ สงสารช้างจริงๆครับนะครับ สัตว์ใหญ่ครับ เวรกรรมเวลามันมา มันมาแรงครับนะครับ จังหวะที่มานะครับ โหมกระหน่ำเข้ามานะครับ เวรกรรม อะไรก็เอาไม่อยู่ครับ สื่อมวลชนก็เอาไม่อยู่ครับนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งใครครับนะครับ ถึงเวลาก็คือ หนีไม่พ้นครับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมบอกแล้วว่าอยู่ที่การกระทำครับนะครับ โบราณนะครับเขาบอกว่า ชาติหน้า ชดใช้กรรมชาติหน้า แต่สมัยนี้นะครับ นั้นสมัยก่อนครับ สมัยนี้มันติดเทอร์โบ มันเร็วครับ เห็นทันตาเห็นครับนะครับ ถ้าสร้างกรรมดีนะครับ ก็ จะได้รับผลตอบแทน กับสิ่งดีๆครับ แต่ถ้าสร้างกรรมเลว ความเลวความระยำนะครับ ก็จะมาหาคุณนะครับ ถึงจะมองไม่เห็นนะครับ ด้วยการกระทำแต่ก็จะมาทางจิตทางร่างกายครับนะครับ โรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้มันร้ายแรงอุบัติเหตุครับนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างความจริงใจให้กับสังคมซึ่งกันและกันครับ เมื่อวานผมไป พังงาครับนะครับกลับบ้านบ้านเกิดครับ ก็ไปเจอนะครับที่ สะพานสารสินนะครับ เจอฝรั่งผัวเมียคนหนึ่งนะครับ คู่หนึ่งนะครับ จะไปบขสโคกลอยครับ ก็ห่างอยู่ประมาณสัก 5-6 กิโลครับเขาเดินสะพายกระเป๋ามันไกลครับนะครับ ผมก็จอดนะครับ ผมก็จอดแล้วก็ถามว่า เขาบอกว่าจะไปที่ bus station โคกลอยนะครับ ผมบอกว่าไปขึ้นรถไปกับผมเอารถกระบะเอาแรปเตอร์ไปครับ เขาบอกว่าไม่ไปไม่ไป no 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 ไม่เป็นไรเขาจะเดิน เขาก็หันหลังเดินต่อ ผมก็บอก ฟรีครับนะครับ ฟรี เขาก็เลยหยุดชะงักก็บอกขึ้นรถเถอะเดี๋ยวมันไกลเดี๋ยวไปกับผม เขาก็ขึ้นรถนะครับ เดินมาร้อนมากนะครับ พอขึ้นรถกระบะปุ๊บก็ เอาน้ำให้ เขากินนะครับ ลงก็ไปส่งที่โคกลอยนะครับ เจอรอยยิ้ม เจอ คำขอบคุณ thank you นะครับ แค่นี้แหละครับ ก็สุขใจแล้วครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองนะครับ นะครับ แขกไปใครมาต้อนรับนะครับ ให้เป็นนิสัยนะครับ สยามรอยยิ้มไม่จำเป็นต้อง มาซื้อโปรแกรมซื้อของอะไรของคุณต่างๆนะครับ งมง่ายนะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือหลักช้างครับนะครับ ตรงนี้เป็นหลักของโฟกัสนะครับ ดูครับควานช้างครับครับ ยืนกินตรงนี้ครับ เส้นก็ไม่มีครับนะครับตอนเช้าที่เขาทำมานะครับ นี่โซ่ครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมศักดิ์สุรินทร์ก็ยังผูกโซ่เหมือนช้างใต้บ้านเราเลยนะครับ ผูกโซ่แล้วก็เชือกเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับนะครับ ครับลายสักสุรินทร์เห็นไหมครับเพราะอะไรครับนะครับ เพราะมันเบานะครับนะครับ มันไม่หนักนะครับ แล้วก็มันประหยัดนะครับ มันนิ่มนะครับนะครับ โซ่ใช้แค่1 เมตร เมตร 50นะครับ ไม่เกินนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหมุนเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้สเกนตัวยูต่อกันนะครับ นี่ครับ ที่ผมให้ดูตรงนี้ก็คือเพื่ออะไรครับนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่าง เพื่อเป็นตัวอย่าง ที่ดี ของควานช้างครับนะครับ ไม่ใช่ครับ มีรูปเล็ดลอดออกมานะครับ นะครับปางช้างแห่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปางช้างครับ เป็นคล้ายๆศูนย์เลี้ยงช้างนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ วัดนะครับ ส่วนมากก็ช้างงาครับ ยืนอยู่ครับนะครับ มีรูปเล็ดลอดออกมาหาผมนะครับว่า เชื่อไหมครับ ช้างยืนนะครับ ประมาณสักศอกหนึ่งครับนะครับ ทั้งขี้ทั้งเศษอาหารนะครับ แห้งนะครับ ยืนอยู่บนนั้นแหละครับนะครับ แสดงว่านะครับ แสดงว่าควานช้างเจ้าของช้าง ไม่ดูแล ไม่สนใจช้างเลยครับนะครับ นั่นแหละครับ นั่นคือสาเหตุที่นะครับ มาซึ่ง ความเจ็บไข้ได้ป่วยของช้างนะครับ ผมศึกษาหมดแล้วครับนะครับ ที่นะครับ ดิน หลักช้างนะครับ ต้องให้เอียงนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เยี่ยวนะครับ ให้เศษอาหาร ลงต่ำเทเก็บกวาดได้ง่ายครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งน้ำเยี่ยวแฉะนะครับ เยี่ยวแฉะชื้นนะครับ ยืนอยู่ บนขี้บนเยี่ยว 4-5 วันไม่กวาด เป็นอาทิตย์ไม่กวาดแน่นอนแล้วครับนะครับ ไม่ช้างท้องร่วงก็ท้องเสียเฮอร์ปีคอตีบมาแล้วครับโรคนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าออกข่าวเลย นะครับ อย่าแต่งตัวแบบดูดีเลยนะครับ ถ้า ที่ช้างคุณอยู่ ยังไม่สะอาดนะครับ ที่หลับที่นอนของช้างนะครับ ยังไม่ สะอาดพอแล้วก็อาหารนะครับ ของช้างที่ หมุนเวียนและต่อเนื่องนะครับ เบื้องหลังนะครับ เน่าเหม็น หลังบ้านนะครับ ที่ล้างจานโรงครัว เศษทิ้งเศษอาหาร น้ำเน่าลงนะครับเป็นบ้านเป็นเรือนนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆกันนะครับ เป็นบ้านเป็นเรือน พอมีเศษอาหารอะไรก็เทลงไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างหลังบ้านนะครับ ไปดูครับน้ำนั่นนะครับจะเป็นน้ำนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกว่าน้ำเน่าน้ำขี้กลานะครับน้ำขี้กลาน้ำดำๆเหม็นๆนะครับจะเน่านะครับ นั่นคือการจัดการนะครับหลังบ้านของคุณไม่ดีเลยครับนะครับ แต่เดินมาหน้าบ้านนะครับโอ้โห นะครับยังสวยหรูนะครับ ช้างต้องยกโรงใหญ่ๆ3 ล้าน5 ล้าน35 ล้านนะครับ เอาหน้าเอาตาแล้วก็หาเงิน สกปรกครับผมบอกตรงสกปรกนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ตื่นสักทีครับตื่นตื่นนั่นแหละครับนั่นแหละที่เขาบอกว่าตื่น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 นะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับ เข้าหาตัวเองหมดนะครับคำพูดนะครับ คำพูดเข้าหาตัวเองหมดนะครับ สิ่งที่พยายามใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับ ก็คือ สิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ครับ สิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ครับนะครับ ไม่มีใครมาร่ารานนะครับ บ้านเมืองนี้นะครับเขา มีคนดูแลนะครับ ไม่สนับสนุนให้คนทำชั่วนะครับ ถ้าสนับสนุนกลุ่มคนทำชั่วนะครับ ก็เด็กก็เยาวชนก็จะทำตามทำตาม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 กันนะครับ แล้วต่อไปบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรครับนะครับ สื่อครับ สื่ออาศัยสื่อพึ่งสื่อ สื่อไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่คุณ นะครับ บางสิ่งบางอย่าง <laughs> สิ่งที่คุณสร้างความเลวนะครับระยำไว้นะครับ พ่อแม่คุณก็ช่วยไม่ได้นะครับ ได้แต่ ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะครับเจ้าหน้าที่นะครับควบคุมตัวใส่กุญแจมือเดินเข้าคุกนะครับ ได้แต่ร้องไห้นะครับแฟนคนที่รักนะครับก็ได้แต่กอดกันนะครับเจอกันนะครับ หลัง10 ปีข้างหน้านะครับ เจอกันหลัง10 ปีข้างหน้าเมื่อหมดเวรหมดกรรมนะครับเมื่อชดใช้เวรกรรมหมดนะครับ หอมแก้มนะครับสุดท้ายก็นะครับส่วนมากนะครับเมียก็ได้คนอื่นนะครับไม่มีใครรอหรอกครับนะครับ นี่คือเวรกรรมครับถึงเวลาที่ต้องชดใช้กรรมแล้วครับนะครับ เลี้ยงช้างนะครับไม่กินเอาไปโยนให้นู่นนะครับเอาไปโยนให้จันเลยไป เอาโยนให้จันเลย นะครับเลี้ยงช้างนะครับเลี้ยงให้ดีนะครับก็ มีผมบอกแล้วว่าถ้าเลี้ยงดีก็นะครับเพิ่มพูนบารมีเจ้าของนะครับแต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีนะครับผมบอกแล้วว่านะครับเวรกรรมของช้างนะครับสัตว์ใหญ่นะครับ ยามสัตว์ใหญ่ล้มตายนะครับโหนทำนายนะครับ นี่ตัวอะไรนี่ นี่เอา โดนอะไรนะไอ้นี่เป็นต้นตะฮะ นี่เป็นฝีนี่แกะออกนี่ ตะขอเปล่า ปลายตะขอหรือเปล่า เปิดแผลก่อนเปิดแผลก่อนหยิกแผลออกก่อน นะครับ มันส่งผลถึงประเทศชาตินะครับสัตว์ใหญ่ล้มตายใช้อย่างทรมานนะครับนั่นแหละครับสิ่งที่ทรมานนะครับไม่ใช่ว่าช้างผอมโซนะครับคำว่าทรมานนะครับเสมอไปนะครับ ช้างผอมโซผอมแห้งแรงน้อยนะครับนั่นคือความทรมานแต่ความทรมานนะครับมันมีหลายแบบนะครับ ช้างกินช้างอ้วนนะครับเดินจากหลักนี้ แล้วก็มาย้ายมาหลักนี้ ย้ายไปย้ายมาอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติผมถามว่าถ้าเป็นคุณครับคุณเบื่อไหมเป็นคนคนเบื่อไหมนะครับ อยากไอ้ช้างเนี่ยช้างอยู่สบายอย่างโน้นอย่างนี้นะครับพูดมาครับนะครับพูดมา แต่จริงๆแล้ว ถ้าช้างมันพูดได้ ช่วยพา ผมออกไปจากตรงนี้ทีเถอะผมเบื่อแล้วเนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนเนี่ยแสงไฟแสงสว่างกี่ดวงเนี่ย นะครับ เพื่อนผมนะ นั่นโทรมาอยู่ในป่าตอนนี้นะครับถ้าพูดกันได้นะครับเขาอยู่สบายมีหญ้า เยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ให้ควานใหม่ขึ้นดูครับนะครับ แล้วผมต้องอยู่ด้วยนะครับผมไม่เชื่อผมบอกตรง นะครับเดี๋ยวตีช้างช้างวิ่งช้างตื่น ช้างไม่ทำช้างนะครับตามใจช้าง นะครับ ให้มันกินให้หมดก่อนออกจากหลักไม่ต้องให้เปื้อนถอยเอา ไม่ต้องไปเดินเก็บอยู่ทางหลังบางทีก็ไม่เก็บบ้างแม่บ้านเก็บ จัดระเบียบ นะครับ สัตว์ใหญ่ล้มตายนะครับ ถึงเวลาไหมอ้วนๆนะครับอ้วนๆหนาๆนะครับใหญ่ๆนะครับล้มมันล้มเลยนะครับ อย่าคิดว่าช้างอยู่กับที่อยู่กับโรงแล้วช้างเราสบายนะครับ ล้มมาเยอะแล้วครับขาอ่อนนะครับไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เดินนะครับ เดินแค่วันหนึ่งรอบโรงรอบบ้านเนี่ยวันหนึ่ง 4-5 รอบผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วครับกับช้างเดินนะครับ ช้างเดินนะครับวันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า5 ถึง 10 กิโล นะครับ อย่าคิดว่าช้างสบายนะครับภายในคุณได้เห็นไหมได้รู้ไหม ว่าเขารู้สึกยังไงเพราะงั้นการสังเกตก็ สังเกตจาก ขี้จากอาการจากการแกว่งหางการสะบัดหู นะครับ ผิวพรรณ สดชื่นไหม นะครับ อาการแต่ละวันของช้างนะครับ แล้วก็นิสัยยิ่งช้างงาอีกนะครับ ความเป็นอยู่ ไปเล่นมันมากเกินนะครับ ช้างมันเสียนิสัยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวไปยืนถ่ายรูปข้างหน้าบ้าง เรียกมาบ้าง ใช้เสียงบ้าง จนแบบช้างรำคาญหงุดหงิดขึ้นมา ทำใส่ ฟาดงวงใส่นะครับ ช้างเสียนิสัยนะครับ ให้เด็กไม่เป็นช้างขึ้น พอขึ้นมาช้างส่ายหัว กระโดดลงมาหรือ รูดตัวรูดตกลงมา ครั้งต่อไปมันก็ทำให้เหมือนกับฝึกให้ช้างสะบัดครับนะครับ เพราะพวกเราไม่ปล่อยนะครับ ไหนลองจับนมดูสิ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ ฮะ แข็งกว่าเดิมไหมนั่นแหละว่าแข็งกว่าเดิมว่ะ ติดละมั้งติดละมั้งลูก ติดละมั้งลูก นมเริ่มเป็นเต้า เออ เออว่ะ เออว่ะ มีลูกมีหลาน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองลูกเอ้ย นะครับ นะครับ อย่าดิ้นรนอีกต่อไปนะครับนะครับแล้วก็ยอมรับเวรรับกรรมแล้วก็ทำตัวสมัยนะครับนะครับ สิ่งที่คุณพูดนะครับที่พูดกันจำได้ไหม ว่าตระกูลคุณจะอยู่ยังไงนะครับ ใครมาขัดมาขวาง นะครับท้วงติงบอกว่า คุณจะชื่อเสียชื่อเสียง ไป ถึงวงตระกูลถึงลูกถึงหลาน ไม่รู้จักจบสิ้นนั่นแหละครับสิ่งที่คุณพูดนะผมบอกแล้วว่า เข้าตัวเองหมดเลยก็ไปนั่งพิจารณาครับนะครับ นะครับ คนตอแหลมันแถไม่มีวันหยุดหรอกครับนะครับ นะครับขนาดไป นั่งอยู่จำนวนด้วยหลักฐานแล้วผมไม่ผิดผมไม่ผิดนะครับนะครับ นะครับ แต่ความเป็นจริงคุณผิด ผิดเต็มเต็ม เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ในความสนุกแต่ละวันนะครับความสุขหาได้อยู่กับบ้าน อยู่กับสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับไม่จำเป็นต้องไปสรรหาไปนั่งร้านหรูๆ อย่างว่าครับพวกเรามัน คนพอมีพอกินพอใช้นะครับนะครับ ถ้ามีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับอย่างคนอื่นเขาก็อาจจะไป นั่งอาหาร กินอาหาร วิวบรรยากาศสวยๆก็เป็นไปได้ครับแต่นี่ มันแค่พอมีพอกินพอใช้ครับนะครับ มีแค่นี้ก็บุญโขแล้วครับนะครับ เริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพวกเรานะครับชาวช้างทุกคนนะครับ นะครับ ร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้ ทุกหน่วยงานเจ้าหน้าที่นะครับให้งานสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ดีอยู่กับความเป็นจริงนะครับนะครับ นะครับอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความยุติธรรมนะครับ อยู่กับ ความสงบสุขของบ้านเมืองนะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกครับนะครับว่า ถ้าเกิดว่าช้าง ที่ พวกคุณกล่าวอ้างมา เป็นช้างสำคัญหรือค่ายช้างสำคัญนะครับประเทศไทยนี้นะครับ เป็นร้อยเชือกครับนะครับ เป็นร้อยเชือกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามดันพยายามยัดเยียดให้มันใช่มันใช่นะครับ ทั้งที่บอกแล้วว่าช้างไม่ใช่นะครับพยายามสร้างเรื่องนะครับ ทำหากินกันนะครับ มันผิดครับนะครับ มันผิดนะครับ มันผิดวิสัยของคนเลี้ยงช้างครับนะครับ รับผิดชอบในสิ่งที่กระทำด้วยครับนะครับลูกผู้ชาย นะครับอย่าเก็บผ้าหนีนะครับ อย่าเก็บเสื้อผ้าหนีนะครับ วัยรุ่นเขาเรียกร้องมาครับ โอเคครับนั่นกระรอกกันยังมีอยู่ตัวนึง นี่มันยังแข็งมึงไม่หายเหรอ ฮะ
แต่ว่ามันยุบลงนะ
ยุบลงนวดทุกวันต้องนวดทุกวันกดแรงๆเฮ้ยอย่าจับผ้ากูเด้อ โอ้ยแข็งว่ะ
แต่น้ำร้อน
นวดใช้น้ำยาอยู่บนคอตีแรงๆตีแรงๆเลยตีปังปังปัง ท้องแล้วมั้ง ใช่อยู่บนคอเอาเวลาอยู่บนคอเอาน้ำมันเส้นลุกอ่ะทาตรงนั้นนวดแรงๆตีลงเลย ขย่มขย่ม ฉีดยา บวมนิดนึง ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นมีไม้อยู่ครับ มีไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าฝั่งโน้นนะครับที่สุดเขตของเราก็คือหลังจากที่พลายจันยืนไปห่างไปอยู่ประมาณ30 เมตรนะครับหลังจากนั้นก็คือเป็นที่ของอีกแปลงหนึ่งนะครับฝั่งโน้นนะครับ ก็ได้โค่นไม้ใหญ่ออกนะครับ หลายต้น 7-8 ต้นนะครับก็เลยดู นะครับได้เห็นดวงอาทิตย์สว่างเห็นวิว ไปถึง ภูเขาหุบเขาโน้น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 นะครับ ก็เลยวันนี้ อากาศก็เลยดูร้อนนะครับไม่มีร่มไม้บังนะครับ โอเคครับนะครับ พวกเราอยู่กับความเป็นธรรมนะครับ อยู่กับความเป็นจริงนะครับ อะไรที่สมควรออกมาเรียกร้องก็ออกมาเรียกร้องนะครับ ครับ อะไรที่มันส่งผลดีต่อวงการช้างนะครับ ต่อสังคมก็สนับสนุนนะครับ แต่สิ่งที่ไม่สมควรสนับสนุนก็คือให้พวกสัมภเวสีมาหากินในวงการช้าง แล้วก็ทำลายคนอื่นนะครับ ทำลายพรรคพวกช้างด้วยกันนะครับ สิ่งนี้ไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ เพราะงั้นพวกเราต้องขจัดมันออกไปนะครับ โอเคครับนะครับ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็ทำงานกันต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.